สวัสดีค่ะ nawamook นะคะสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะของจริงกำลังจะเริ่มขึ้นในคลิปนี้ งั้นไปรับชมกันต่อได้เลยนะคะ
รับบทนางหมอนวด
คือวิถีเผ่าพันธุ์อันสงบ โดยขนบประเพณีที่ผมสร้าง
มาค่อยไปนะอย่าเพิ่งไป ไป ค้างไว้ ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้
ตอนนี้เรากำลังจะย้ายถิ่นฐานไปหอประชุมข้างบนกันนะคะทุกคน เราก็จะต้องแบก โอ้ทุกคนคะตอนนี้เราก็แบบว่า คนเราได้ใส่แล้วนะคะ
ถิ่นทุรกันดารได้ภาคภูมิใจที่เกิดใน
บ๊ายบายค่ะทำท่ากะเหรี่ยงให้ดูหน่อยค่ะ
เรายังอยู่ในกอง
หรอ แล้วถ้าเราไม่ให้อยู่อ่ะ
เราจะออกขีดช่อง nawamook
ค่ะ โอเคค่ะ เรามาทำอะไรกันคะเมื่อกี้
วันนี้เรามาไหว้ครูกันครับผม
ค่ะ เราจะต้องได้
ที่หนึ่งนะเราปังครับผม
สุดปัง
เราเอามง
ใช่ สุดปังสิ เต้น ปัง
ปังปังปังเป
เนี่ยติด
พระองค์อยากให้ทุกคนได้รับโอกาสวันนี้
ไอ
ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่าน
รู้สึกเรียง
โอกาสได้รับฟังบุญ
สวยสวย
และงานสืบสานงานต่อ ให้ทุกคนในถิ่นทุรกันดารได้ภาคภูมิ
สวยธรรมชาติ จุดนี้นะคะเราก็ใส่
อย่าเพิ่งลงนะ
ไม่ได้ลงไม่ได้ลงอะไรนะคุณอะไรอ่ะ
จะได้ไปเตะโอ๊ยเจ็บโอ๊ย ได้มือ
อ่ะสอนสิ สะบัดสะบัด
นะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น
โป๊ะ อ่ะ เอาไม่พี่อ้อน
ทำไงอ่ะมึงยังทำอะไรกู
อุ้ยทำไมพี่อ้อนน้ำถึงอกอ่ะพี่สองต้องแล้วปะ ต้องแล้วปะ โบ๊ะ โชว์ดิมิวอันนั้นน่ะ
ไม่เพื่อนมันต้อง
ว้าววันนี้มาคนแรกเลยเหรอสุดยอดไปเลยนี่nawamookก็ไปช่วยติดเพชรนะตัวเนี้ยเราก็จะขึ้นไปหาเพื่อนกันนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนเลยแล้วก็จะไปอ้อนเพื่อน เพื่อนกันแล้วเหรอมา นี่มาคนที่สองมาแล้ว วันนี้เราจะมารับบทนางอ้อนจะมาอ้อนเพื่อน มาขอกำลังใจจากเพื่อนผู้น่ารักที่ไม่ได้เจอกัน1 สัปดาห์เรื่องความคิดถึง มันแบบ เราต้องช่วยกันเองแล้วนะ รับบทนางเงียบ
โอ้ยตรงนั้นอะโคตรเจ็บเลย
นี่นะคะยาจากครูแก้วนะคะ
คลายกล้ามเนื้อแก้ปวด
นี่ ต้องสักหนึ่ง
ลาบไม่ได้นอน
ไอ้กุ้งไปแล้วหนึ่ง อะไรก็
ใช้ติดกาวแล้วอ่ะไปให้พี่กูลดู
ตรึง
3 4
นี่นะคะ คนแต่งหน้าให้เราก็จะเป็นคนเดียวกับที่สอนเราค่ะ <laughs> ตบมือค่ะ กรุบไม่ไหวแล้วอะ <laughs> ทำไมสดขนาดนี้คะ
ก็
เฮ้ยแต่ผมสวย กรุบ มันกะเลียงหน่อย ทำไมอะ หัวตึงมากเลยค่ะ เรากำลังจะ
เดินทางไปอุ๊ย
อะไรวะ
ทูโทนค่ะ
ไม่ได้ลงคอค่ะ ปัง เราจะไปไหว้ศาลหลักเมืองกัน
มองไม่เห็นหน้าน้องแล้วน้องยังไม่แต่งหน้าเลย
ใช่เราแต่งหน้าแล้ว เราจะเอาที่หนึ่งกลับมาให้ได้ค่ะจะเอาที่หนึ่งกลับมาเฮ้เพื่อกาญจนบุรี นี่ก็คือทีมพี่ผู้น่ารักเอ้าไม่มีใครสนใจเลย นี่นะคะ
ไม่ใช่หนูแกล้งก็พี่เต้าเขาบอกพี่ด้วยบอกว่าหนูถือกล้องไม่สวย
ที่สุดของความที่สุดแล้วค่ะคนนี้ รักค่ะ อะไรอะแล้วทำไมต้องทำข้างเดียวกันนะใช่ค่ะ <laughs> นี่ก็คืออีกคนหนึ่งนะคะ ของความเก็บท่าค่ะ อุ้ยแล้วทำไมพี่เจ้าต้องยิ้มอ่ะ
So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain.
สวัสดีค่ะ ตื่นหรือยังคะถึงแล้วนะคะ <laughs> คุณแม่ คุณแม่ล่ะคะ <laughs> คุณแม่มากับลูกสาว สภาพไม่ไหวแล้ว เอวลงเอวลอยอ่ะเนาะ นี่เราก็ซ้อมกัน โอ้ my god เหนื่อยมากทุกคน เราจะสู้เพื่อชัยชนะของเรา ไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้หน้าลินยังสดอยู่เลยค่ะจุดๆนี้
ไม่ไหวเหมือนเดิม
นู่นน่ะ
สภาพแบบคนป่วยนี่คือคนป่วยจริง
สีปงสีปากไม่มีหรอก <laughs> ลองรอลองรอ
ไม่มีแรง
ยอนมอนไว้ เทพไทย ทั่วทุกสถาน พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จากจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
เพราะผมอยากให้ทุกคนได้รับโอกาสเหมือนผม ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่าน ทำให้ผม มีโอกาสได้รับความรู้ และอยากสืบสานงานต่อ ให้ทุกคนในถิ่นทุรกันดารได้ภาคภูมิใจที่ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทย
คือวิถีเผ่าพันธุ์อันสงบ โดยขนบ ประเพณีที่ผูกสร้าง ท่ามดินฟ้าป่าชอุ่ม ชุ่มใบบาง ตามแบบอย่างบางบันนั้นเกื้อกูล เคารพต่อธรรมชาติที่อาจสรร ไว้หน่อพันธุ์สืบไพร ไม่สิ้นสูญ ให้ดินดำน้ำฟ้าป่าสมบูรณ์ ความไพบูลย์ท่ามฟ้า ป่าและคน
เจริญลาภเจริญยศเจริญวัย เจริญใน บุญบารมีเลิศล้ำสมเด็จพระเทพที่ฟ้า ทรงมาช่วยนำเจริญรอยธรรม เจริญรอยไทย จอมกวีศรี ประชา ข้าบาทไร้ฟ้า ชาติพระปรีชาทั่วไป ร้อยกลองบทกลอนซึ้งซ่อนงานศิลป์ของไทย และเป็นหลักชัย ของนักเพลงสยาม เอาใจรวมมารวมร้อยเป็นเกลียวกลม ขอแทนพรหมบูรณาพระบาตา แล้วโปรยไม้ดอกหมื่นสี ที่พรหมลาดงามบูชาในนามนักเพลงทุกคน เมื่อพระเทพสถิตใน ขอให้ปวงภัยจงหลบเลี่ยงไปให้พ้น ด้วยแรงบุญญา ด้วยพรจากฟ้าเบื้องบน โปรดบันดาลดล ให้พระองค์ ทรงพระเจริญ เอาใจรวมมารวมร้อยเป็นเกลียวกลม ขอแทนพรหมผู้ร้องลาดพระบาทตา แล้วโปรยไม้ดอกหมื่นสี ที่พรหมลาดงามบูชาในนาม นักเลงทุกคน เมื่อประเทศสถิตใน ขอให้ปวงภัยจงหลบเลี่ยงไปให้พ้น ด้วยแรงบุญญา ด้วยพรจากฟ้าเบื้องบน โปรดบันดาลดล ให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
วิถีแห่งขุนเขา ชนเผ่าปกากยอ ที่อาศัยอยู่ในอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ได้เข้ามาตั้งรกรากตั้งแต่ช่วงสมัยตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ และยังคงสืบสานประเพณี วัฒนธรรม ตลอดจนวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม เอาไว้ได้อย่างยาวนาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาให้แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อส่งเสริมพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ ให้การศึกษาเป็นนกลไกในการพัฒนาคน พัฒนาประเทศชาติ โดยเฉพาะเด็ก เยาวชน และประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นชนเผ่าและชาติพันธุ์ให้มีคุณภาพสามารถอ่านออกเขียนได้ และพูดภาษาไทยได้ และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
รุ่งอรุณยามเช้า เราลูกทุ่งมุ่งสู่ท้องนา แบกไถไล่ควายเดินมาสุขใจเรื่องราตามประสากสิกร ถึงจะเหนื่อยเมื่อยล้า มิเกรงว่าเรี่ยวแรงจะโหยอ่อนคราไถวานดำนาดอนเหนื่อยนักพักผ่อนนอนผิวปากร้องเพลง นอนฟังนอนต่างโฟกหมอนไม่อาทรว่าใครจะข่มเหงนาของเราทำเมื่อไรไม่ต้องเกรงไม่มีใครเป็นเจ้านายคอยใช้ สิ้นหน้านาหนึ่งครั้ง คิดสตังหาผลกำไร ติดลบคิดบวกลบคูณไป หักยอดใช้จ่ายเก็บเอาไว้ซื้อทอง โหละเลละเลดิโฮละเลละเลดิโฮ ละเลละเลดิโฮ ละเลละเลดิโฮ ละเล ดิวดิวละเลละดิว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 ละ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  ดิวละละละเลดิวดิวละเลดิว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 ละเลดิวดิวดิวละเลดิวดิวดิวละเลดิวดิวดิวละเลดิว โฮเล โฮเลดิว รุ่งอรุณยามเช้า เราลูกทุ่งมุ่งสู่ท้องนา แบกไถไล่ควายเดินมาสุขใจเริงร่าตามประสากสิกร ถึงจะเหนื่อยเมื่อยล้า มิเกรงว่าเรี่ยวแรงจะโหยอ่อน ราไถวานดำนาดอนเหนื่อยนักพักผ่อนนอนผิวปากร้องเพลง นอนฟังนอนตากพบหมอนไม่อาทรว่าใครจะข่มเหง นาของเราทำเมื่อไรไม่ต้องเกรงไม่มีใครเก่งเป็นเจ้านายคอยใช้ สิ้นหน้านาหนึ่งครั้ง คิดสตังหาผลกำไร ดีดลูกคิดบวกลบคูณไป หักยอดใช้จ่ายเก็บเอาไว้ซื้อทอง
สิรินธรคือพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นความคิดเป็นกำลังที่ก้าวหน้า ทั่วทุกแห่งมีพระนามตามกันมา ด้วยสำนึกกรุณาแสนยินดี
ขอยกรวอนไว้ เทพไทย ทั่วทุกสถาน โปรดจงช่วยอภิบาลพระองค์ท่าน และวงจักรี ให้มีพระชน ยืนยงสูงส่งราศี อย่างน้อยสักร้อยกว่าปี และอย่าได้มีทุกโศกโรคภัย ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ให้พระองค์ ทรงพระ เจริญ
เอาละครับขอเสียงปรบมือหน่อยให้กับโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ด้วยครับ สุดยอดมาก ซึ่งใช้เวลาในการแสดงไปทั้งหมดนะครับ 14 นาที 22 วินาที